ชอช้างยิมครับชื่นชอบธนันชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับนักชกพันแกร่ง
ใหม่นะครับที่อยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีนะครับเดินขยับเข้าหาเลยครับดงขวางเบียดเข้าไปดูจังหวะการจับรูปร่างนี่ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เราครับประจำวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมพุทธศักราชศุกร์เวลาสวยๆแบบนี้ครับ สดจากเวทีท่านพรายทีวีครับ แต่พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์รูปร่างทั้งคู่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยสนั่นเมืองที่รังสิตแห่งนี้ครับ ทุกวันพฤหัสมวยมันวันศุกร์ครับ พยายามจะ
นี่โอ้ยคู่แรกคู่เปิดหัวครับ นี่ครับหวดขวาบาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทต้องขอบคุณนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธ อาชีพ 028008000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริษัทสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่2นี่โอ้เร่งเกมเลยนะครับทวนทองเดินขยับเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวาหมัดขวาเข้าไปเอาละครับไปรับไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วยครับ
ดูแล้วครับน้ำเงินทวนทองชอช้างยิมเอาละครับ
โอ้ดูยก2บวกแล้วครับ ทวนทองยกนี้เครื่องร้อนแล้วครับอยู่ที่
ทวนทองตอนนี้ก็ได้ทีก็ขู่นี่มีหมัดจิ้มด้วย
การแข่งได้อยู่ครับดงขวางมาแต่เหมือนจะมีตำหนิอะไรหรือเปล่าครับมามีอาการสะดุ้งเล็กน้อยให้เห็นนะครับตอนนี้โดนจับในมาต้องแข็งใจกัดฟัน นี่ครับ มาถ้าอยู่นิ่งๆมันไม่ดีครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมาเป็นยังไงไม่รู้ครับต้อง คุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2 ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 092-589-8889 ยาดมตาไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับออกมามีฮึดครับโอ้เดินทำนี่ทำได้ดีนะครับพอไปตั้งรับนี่โดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ทั้งลำตัวทั้งแข้งต้องถอยร่นไปอีกแล้วครับ
โอ้โหวันนี้คึกคักเลยครับทวนทองชอช้างยิมครับ
ไม่รับแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ชิงออกไปก่อนครับแข้งขวา ดงขวางนี่ครับยกที่แล้วแดงดูได้เปรียบครับแต่ว่าตอนนี้แรงขึ้นมาครับทวนทองเอานี่ครับเหมือนมวยได้ใจนี่ครับขวาอีกแล้วเอ้าดงขวางดงขวางเอ้าทำไมยกนี้โอ้ยโอ้ยมา อาจารย์สุทันภูเขตจับเลยครับ
โอ้โหโดนขวาเข้าไปโดนแข้งตั้งแต่ยกที่ผ่านมาแล้วนะครับโดนเข้าไปหนักๆยกนี้นี่ต้นยกออกมาเดินทำท่าจะดีนะครับแต่พอโดนโต้หนักๆก็เรียบร้อยทนไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับผู้ชนะของเราพลิกอีกแล้วครับไฟน้ำเงินนะครับทวนทองชอช้างยิมชนะน็อกนะครับดงขวางสอสมควรในยกที่3แล้วดูครับไฮไลท์ช็อตเด็ดมาเริ่มจากกำปั้นก่อนครับโอ้โหแล้วก็ลูกจบครับ ขวาเต็มชายโครงเลยครับโอ้โหดูครับเกินจะทานทนครับ ไม่ได้ปัดป้องอาวุธเลยครับเรียบร้อยสิครับแบบนี้โอ้กรรมการยุ